สวัสดีครับวันนี้มาติดตามหุ้นไทยเช้านะครับประจำวันที่ 28 นะครับกันยายน 2563 นะครับ ในเช้านะครับ เด่นนะครับ เด่น รูดบนนะครับ ที่บ่าวให้ 8 9 0 นะครับ 3 ตัวนี้จะมาบน 100% นะครับคลิปทบทวนแล้วก็คือมาบน 100% นะครับสำหรับ หุ้นไทยเช้านะครับ จับของคู่ของ การจับคู่นะครับ 8 9 0 นะครับ จับคู่ 7 3 4 5 6 นะครับจับคู่ของไทยเช้านะครับ จับคู่หลัก 8 ก็จะได้ นะครับจับคู่ของ เด่นหลัก 8 ก็จะได้ หลัก 8 กันนะครับ จะได้ 8 3 นะครับ 4 8 8 5 6 8 แล้วก็87นะครับ หลัก9ก็จะได้93 49 59 69แล้วก็97นะครับ หลักศูนย์ก็จะได้30 40 05 60แล้วก็07นะครับ สำหรับไทยเช้านะครับ การเด่นมันกินกันก็คือ อีกชุดนะครับ98 90แล้วก็08นะครับ นี้ระวัง นะครับ ไทยเช้านะครับก็จะมีหลัก8ก็จะมีตามนี้ นะครับเดี๋ยวไปเร็วๆนะครับหลัก8หลัก9ก็จะมีตามนี้ นะครับ หลัก0มีตามนี้ นะครับ นะครับสำหรับไทยเช้านะครับ ก็คือ นะครับ เน้นพิเศษนะครับ เน้นพิเศษนะครับ นะครับ หลัก8หลัก9นะครับรูด รูด8รูด9รูด0นะครับ 20% 40% 40% นะครับ สำหรับ หุ้นไทยเช้านะครับก็มีตามนี้ นะครับเน้นตรงนี้ มันชนตรงไหนก็ มีนะครับ นั้นก็กันลองไปนะครับสำหรับไทยเช้า พิจารณาตามนี้นะครับ สำหรับ ไทยเที่ยงก็จะมีนะครับตามนี้นะครับพี่บ่าวเขียนลงให้เรียบร้อยนะครับจับคู่ให้เรียบร้อย นะครับสำหรับไทยเที่ยงก็จะมี เด่นนะครับ เด่นบน0 1 2นะครับรูดบน นะครับมา 100% นะครับสำหรับบนนะครับจับคู่วินนะครับ ก็จะได้เด่น0 1 2จับคู่4 5 6 7นะครับ จับคู่ก็คือ40 05 060แล้วก็07นะครับหลักหนึ่งก็จะได้14 15 16 17นะครับ หลัก2ก็จะได้42 25 62แล้วก็27นะครับชนส่วนมากชน7นะครับแล้วก็กันเด่นมันจะกินกันนะครับก็คือ01 02 12นะครับเน้นตรงนี้เน้น12กันเบิ้ล1122นะครับสำหรับ ไทยเที่ยง นะครับ เด่นคัดพิเศษก็คือ นะครับให้ ลงให้ตรงนี้นะครับ สำหรับไทยเที่ยงนะครับ เด่นลงให้เรียบร้อยนะครับสำหรับรูดนะครับ รูด0ก็ 40% รูด1ก็ 40% รูด2ก็ 20% แล้วแต่ท่านตามความเหมาะสมก็คือรูด0 1 2 บนนะครับมาแน่นอนนะครับ สำหรับบนนะครับพิจารณาตาม นี้ได้เลย นะครับ ชุดเจาะ ก็ลงให้ เรียบร้อยนะครับสำหรับบนอย่างเดียว อันนี้ก็คือ สูตรบน นะครับ สูตรบนเท่านั้นนะครับสำหรับที่ ลงให้นะครับ ถ้าหาก ติดใจสงสัยยังไงนะครับ ทักทายแอดไลน์มาสอบถามเบื้องต้นได้ข้อมูลได้นะครับ ได้ทุกเวลานะครับ ข้อมูลตรงไหนไม่ชัดเจนนะครับทักทายแอดไลน์มาได้ฝาก นะครับท่านสมาชิกที่เข้ามาชมนะครับ อย่ากดข้ามโฆษณานะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวไทยปันกันก็คือไม่ต้องกดข้ามโฆษณานะครับ ดูโฆษณาแล้วก็ถึงดูไปนะครับ เสียสละเวลาสักอันน้อยนิดนะครับเพื่อดูคลิปแล้วก็พิจารณาตามไป นะครับถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดแชร์แบ่งปันนะครับ ออก สู่ต่อเพื่อนกันไปนะครับ มีเพื่อนตามเพื่อนมีน้องตามน้องนะครับ แบ่งปันกันไปนะครับด้วยการคัดลอกลิงก์ แชร์ผ่านช่องทางไลน์ช่องทาง Facebook นะครับก็ขอขอบคุณสมาชิกที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับขอให้ประสบแต่ความโชคดี ร่ำรวยตลอดไปปัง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 ขอบคุณครับสวัสดีครับ